ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แอนไทยเอเวอเรสต์นะคะ มาลงสวนของแม่เพนเนาะจ้ะ แม่เพนไอ้ตายหนึ่งหลายบ่
หลาย
หลายจ้ะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งเนาะ
มันสิแข็ง
อืมจ้ะ เอาจากโตที่มันบ่ไหลน่ะ เอาจากสามสี่ต้นแม่ อ่ะเอา
เออไปไปเบิ่งต้นมันบ่ได้ชัด
ต้นไหน จ้ะ
เป็นได้จากต้นที่ว่ามันบ่ออกนั่นน่ะ
ค่ะ สวนแม่เพนนะคะ บุรีรัมย์ค่ะ
บ่ออก
มันบ่ออกเลย
เลยเลย
อันนี้จักไรแม่
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปด
อืม ต้นนี้เนาะ
นี่
โอ้
เปิดเลยแม่เปิดเลยครับ
จ้ะ แม่แม่เปิดนาเลย สักสองสามรอบจ้ะ
เปิดให้ฮอดท่อน้ำยางมันแม่แม่
ก็ต้องเอาอันนี้ละ
อืม
มีดบ่ได้ผล
<laughs> เปลือกกะแข็งเนาะ
มันบ่ได้กรีดพร้อมมือไง
อืม
เอาให้ยาวเลยแม่
ค่ะ
เอายาเลยบ่
เอายาวเลยเอาเปิดเลยครับเฮ็ดคือยังครับเขาเปิดกี่
ตัวนี้ว่าว่ามันบ่อันนี้ก็เลยถิ่มไว้เลยนะ
อ๋อครับพักไว้เลย
อืมจ้ะ
มาไปเลย
มีดกับกระได
<laughs>
เฮ็ดก็บ่
เปิดอีกรอบนึงแม่
กรีดเมื่อคืน กรีดเมื่อคืนแล้วก็บ่ฝนนะ
อืม
อืม จ้ะ โอเค อันนี้คือไม่ไหลเลยนะคะ ต้นนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะทำการทดลองรักษาโดยใช้ปุ๋ยน้ำกับปุ๋ยเม็ดนะคะแม่
อืม
ค่ะ อันนี้เป็นรอบแรกนะคะ
อันนี้รอบแรก
จ้ะ รอบแรกค่ะ
วานนี่คือเลยแม่
อ่าหว่านปุ๋ยเม็ดเลยนะคะแม่ไม่ต้องขุด
พ่ออันนี้พ่อ
วางใส่ของ
หว่านเลย
แม่ครับวางนี่สิละ
แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำนะคะ
สองกำต้นที่ว่าหนาตายอันนี้คันแม่ใส่เป้จังซี่แม่ก็ถือจังซี่เลยเด้อ
ค่ะ แล้วก็ใช้ปุ๋ยน้ำนะคะพ่นบริเวณค่ะ ต้นนะคะ แล้วก็บริเวณโคนเลยค่ะ อันนี้รอบแรกนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะแม่
อืม
มาติดตามผล
อืม
ค่ะ โอเคค่ะ อาทิตย์หนึ่งเราจะมาติดตามผลนะคะ
พ่อ ทำนี่แหละแม่
ค่ะ
ต้นไหนอีก